อ่าเต็มแล้วครับคันนี้ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ขอสามชาหน่อยสามชา ขอสามชาหน่อย สามชา ขอสามชาหน่อย <laughs> นี่ นี่กลับรถ อ๋อถอยลูกพี่ถอย ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องมาเวลดั้มซิ่ง FC นะครับ วันนี้เรามา ชมรถพ่วงกันเช่นเคยนะครับ เอาเอาดินมาลงแล้วก็เอา เศษหญ้าไปทิ้งข้างนอกเลยนะครับ อ้าวยังไม่ไป อ๋อลูกยังไม่เต็ม กับเจ้า โรบิโก้นะครับ เอ็ก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบพ่อแก่ขับเองนะครับเนี่ย ถอยถอย เศษหญ้านะครับ ก่อนตรงนี้เป็นป่านะครับ โอ้วันนี้อากาศดีครับ มาอีกคันครับรถดำ พี่ร็อก เอ้า ถือไม้ใส่เลยเหรอ
ลุงขอยัง ขอยังนะลุงนะ
ซูมครับซูม
อ่ะอันนี้ขายต่อนะร้อยเดียวเนี่ย เอาอะไรเนี่ย เอาต่อถ้าพอแล้วจะจะไปให้ รวมห้องเนี่ย จะบอกเจ๊แล้วว่าลุงเก็บเองได้ประมาณสองร้อยโลเนี่ย บอกเลยนะสองร้อยโลเจ๊ทำใจรอไว้ ให้อ่ะ
โอ้ทางโน้นหาเก็บอะไรครับ เก็บเศษเหล็ก <laughs> อาชีพเสริมครับอาชีพเสริมเขาขับรถรถพ่วง ด้านนี้อาจจะย้อนแสงนะครับเพราะว่า ถ้าไปด้านโน้นก็มองไม่เห็นแมคโครนะครับ โอ้ลมเย็นดีครับวันนี้ เมื่อวานเนี่ยถ่าย กล้องโทรศัพท์ หยุดทำงานเลยครับร้อนจัด อ้าวป๋าไปหาอะไรอ่ะ <laughs> หาเศษเหล็กครับ งานนี้มีแต่ รถพ่วงสามหกนะครับเดกาสามหก เต็มแล้ว สวัสดีครับพี่ อะไรนะครับ ถ่ายไปลงช่องพี่ ถ่ายไปลงช่อง
ทำช่องอะไร
ช่องมาเวลดัมซิ่ง
อะไรนะ
มาเวลดัมซิ่ง FC
เหรอ
ไปถ่ายแล้วที่สายสองปีที่แล้ว จำเท่าแก่ได้อยู่เท่าแก่ขับรถแมคโครใช่ไหม ทีมงานอะไรครับเนี่ยทีมงาน ทีมงาน ทีมงานอะไรหน้างาน ทีมงานอะไรครับ
นี่ไงป้ายหน้ากระจกเนี่ย
ไปหน้ากระจก <laughs> ไม่เห็นมีเลย ทีมงาน HK รับถมที่นะครับ ครับทางไหนทางนี้ล่ะพี่พี่ทางนี้ล่ะ เออพร้อมแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้าน นึกว่าไปวิ่งทราย
เอาไปทำอะไรป๋า ได้อะไรอ่ะ นั่นได้อะไร
คุณต้ม ไอ้คุณต้ม เอาเอาไปลงนี่เปล่า
ไป
ลงไหน
เรียบร้อย โอ้รถบดแคทครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ต่อยกันครับโอ้ยทีมงานนี้เดี๋ยวรุ่นเดอะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ